สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 31 กรกฎาคม 17:22 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก่อนอื่นเราดู ภาพกลางวันนิดหนึ่งนะ กลางวันนะครับ XAU เป็นลักษณะของการที่ มีแรงซื้อเข้ามานะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราดูเมื่อเช้านิดหนึ่งนะดูเมื่อเช้านิดนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมองว่า ถ้าดูใน time frame 15 นาทีนะครับคาดว่า น่าจะวิ่งขึ้นมาทาง 2,414 2,417 นะ 2,420 นะครับถ้าใคร ดูข่าวนิดหนึ่งนะจะมี ผู้นำของ กลุ่ม ฮามาสนะ น่าจะโดนสังหารไปเมื่อคืนวานนะครับ ทีนี้ผมเข้าใจว่า sentiment ถ้าดู sentiment เนี่ยมันก็จะเป็นบวก กับทองคำนะครับแต่จริงๆอ่ะอันนี้ผมอัปเดตบนเทคนิคนะผมก็พยายามดูอยู่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกันแต่ว่า ก็ข่าวมันน่าจะสะท้อนไปบ้างแล้วแหละนะครับ แต่ทีนี้ถ้าโดยตามเทคนิคเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะขึ้นมาทางนี้นะ time frame 15 นาที นะครับแต่ว่าใน time frame โตกว่านั้นนะครับคิดว่าจริงๆมันน่าจะไปไกลกว่านั้นนะอาจจะขึ้นมาโซนประมาณ 22 หรือ 28 ด้วยซ้ำไปนะครับ โซนที่ประมาณ 2,434 35 เนี่ยตรงนี้นะครับให้ระวังนิดนึงอาจจะเป็นโซนต้านซึ่งอาจจะมีแรงขายมาได้ นะครับแล้วก็คืนนี้ประเด็นก็คือว่าเรามีตัวเลข ค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมส่งรูปนี้ไป ไม่ว่าท่านจะเห็นมันจะช่องทางไหนนะครับ คือจะบอกว่า ตัวเลขพวกนี้นะครับเนื่องจากว่ามัน คืนนี้มันมีหลายช่วงนะครับเริ่มตั้งแต่ทุ่ม 15 ทุ่ม 30แล้วก็ 2 ทุ่ม 45 3 ทุ่มเนี่ยแต่ละค่าถ้าดู Impact นะมันรุนแรงหมดเลยนะครับ รุนแรงหมดเลยเนี่ยถ้ากรณีที่ตัวเลขมันเป็นบวกหมดไม่เป็นไรฮะบวกหมด หรือลบหมดเนี่ยโอเคนะครับมันจะคาดเดาง่ายแต่ถ้ากรณีที่มันเป็นทั้งบวกทั้งลบนะบวกลบบวกลบอะไรประมาณนี้นะครับเราอาจจะเห็นว่าราคาทองคำอาจจะวิ่งผันผวนได้ซึ่งถ้ากรณีที่เราติดสถานะอยู่ในกรอบสะสมเนี่ยพยายามตั้ง TP ไว้นะบางทีมันจะวิ่งไปให้ นะครับอาจจะวิ่งไม่กี่นาทีแล้วก็ลงนะครับหรือ อาจจะวิ่งในกรอบกว้างๆซึ่งบางทีเราอาจจะไปถึงตำแหน่งที่เราติดก็ได้ นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวตัวเลขยังไม่มานะครับอาจจะต้องดูเทคนิคก่อน นะครับเดี๋ยวพอตัวเลขมันออกมามันจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีแล้วก็สะท้อนไป15 นาทีถัดมา แล้วก็สะท้อนไปนะครับแล้วก็ไปเริ่มอีกทีตอน 2 ทุ่ม 45ซึ่งมันจะห่างนิดนึงนะครับ2 ทุ่ม 45 3 ทุ่มมันจะห่าง15 นาทีอันนี้มันจะไม่นาน นะครับสังเกตว่าเราจะมีแกะเวลาอยู่ ทุ่ม 15ไปถึง ทุ่ม35 นาทีนะครับ แล้วก็จะเว้นยาวไปชั่วโมงกว่า นะครับ2ทุ่ม45ไป3ทุ่มอันนี้ ประมาณ15นาทีนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวค่อยอัปเดตไปทีละค่าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตัวเลขยังไม่มานะครับ พอตัวเลขไม่มาผมว่าไปดูกราฟเทคนิคก่อน นะครับ เมื่อกี้ผมคาดว่ามันน่าจะยังเด้งๆขึ้นมานะครับ ก็เนื่องจากว่าดอลลาร์มันอ่อนค่ามากนะ XAU อาจจะมีเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเขาขึ้นไปเลยนะครับ อาจจะวิ่งผ่าน 25 ไป นะครับ ถ้าผ่าน 25 ก็จะมีลุ้นอยู่หน่อยนะครับ ประมาณ 2,428 2,430 มีโอกาสอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามดูทีละชั่วโมงแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าดูตอนนี้เลยก็ เหมือนจะมีเริ่มย่อบ้างนะถ้างั้นเดี๋ยวถอยไปดูภาพ ก่อนหน้านิดนึงนะครับ ก่อนหน้าเนี่ย time frame day time frame day เนี่ยจากที่เขาลงมาใช่ไหม มีเด้งนะครับ มีลงมา หลังจากนั้นก็มีการแรงซื้อยก high ยก low กลับนะครับ สังเกตว่าตั้งแต่ทำยก high ยก low มานะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ย เป็นยก low ขึ้นมานะครับ แล้วก็ new high พอ new high เสร็จนะครับ ขึ้นมาได้ประมาณนึงแล้วนะครับ ตรงนี้พอจะเช็คคร่าวๆได้ว่ามันถึงโซนสำคัญหรือยังนะครับ ใช้ Fibo นี้นะ expand นะครับ คลิก high ก่อนคลิก low ก่อนแล้วก็คลิก high นะ สังเกตผมคลิก 3 จุดนะ low high low นะครับ จริงๆพอมันวิ่งเกินมา 100% เนี่ย มันมีโอกาสที่จะวิ่งมามากกว่านั้นได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองไปทางซ้ายมือเนี่ย มันจะมีโซนของโซนต้านอยู่ ถ้าเรา Fibo retrace นะครับ ตีไปจากซ้ายไปขวานะใช้ high แล้วก็ low นะ Fibo 0อยู่ด้านล่าง Fibo 100อยู่ด้านบน มันจะมีโซนสำคัญที่ประมาณ 2,434 35 นะเนี่ย ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีแรงขายลงมาบ้างนะครับ ทีนี้ในภาพรองเนี่ย ถ้าเราดูใน time frame day มันจะเห็น detail ตรงนี้ไม่ค่อยชัดนะ มันมีแรงซื้อขึ้นไปแล้วก็ถอดไส้ลงมานะครับ ถ้าเราอยากเห็น detail ตรงนี้เพิ่ม ขึ้นนะจำเป็นต้องไปดูในภาพเล็กกว่านั้นนะครับ อันดับแรกเนี่ย จะ mark low ไว้ก่อนนะ low ผมใช้ low นี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน time frame ไปดูสัก1ชั่วโมง พอ1ชั่วโมงเราก็เห็นว่าที่ผม mark ไว้เมื่อกี้มันคือ low นี้นะครับ ถ้าเห็น low นี้เนี่ย เราเห็นว่าถ้าเรามองบางขวามือนะ เราเห็น high ตรงนี้ นะครับ แล้วเห็นว่าเขาย่อมาเมื่อคืนนะเขาวิ่งยาวมา ถ้าจากข้อมูลตรงนี้นะครับเขาขึ้นไปนะครับ เราใช้ Fibo retrace นะครับ วัดย่อดูมันย่อน้อย 50% นะครับ พอดีเห็นไหมใครดูออกมั่ง จากเขาขึ้นไปทำ high นะครับ ย่อลงมา 50% พอดีเด้ง นะครับ คือเหมือนเขาจะ mark ไว้เลยนะ ลงเด้งแต่ก็วิ่งไล่กลับ พอไล่ราคากลับเนี่ยเราวัดเป้าหมายดูนะครับ ใช้ Fibo expand นะครับ วัดเป้าหมายเนี่ยเรากำหนด low ก่อนนะครับกำหนด high กำหนด low ที่ยก นะครับ เมื่อเขา new high ไปมันก็ทำ high ใหม่เป็น high ถัดมา high ถัดมาเนี่ยเมื่อกี้เราคลิกตำแหน่งเป้าหมายนะ เราอยากรู้ตำแหน่งของตัวนี้ high 3เนี่ย เราก็จะคลิกตำแหน่ง low 0ก่อนแล้วก็ high 1นะครับ แล้วก็มาวางที่ low 2นะ คือถ้าดูตาม pattern เนี่ย ผมคิดว่ามันยังขึ้นได้อีก นะครับ แต่ว่าในขึ้นมันก็มีย่อบ้าง นะครับ กรณีที่ ยังย่อไม่หลุดตรงนี้นะฮะ 2,404 เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะมีย่อๆลงมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่แถว 28 หรือ 30 ดังนั้น ถ้าย่อลงมาโซนไหนพอจะ buy สั้นๆได้ ก็อาจจะลงมาสักประมาณโซน ถ้าชุดนี้นะ ผมคิดว่าประมาณสัก1อย่างลึกนะ12 กับ 08เนี่ยพอได้ นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเขาเริ่มจะเริ่มพักเนาะ ถ้าพักลงมา sideway down เนี่ย swing down sideway down เนี่ยก็คือ swing high นี้ low นี้เด้ง แถว Fibo 101ก็อยู่ประมาณสัก2412 Fibo 10382ประมาณ09ถ้าที่106.8ประมาณ07นะ คือถ้าย่อลงโซนนี้ผมว่ายังพอไปได้นะ เดี๋ยวผมเขียนไปเลยดีกว่านะ ตรงนี้ นะครับสันนิษฐานว่ายังพอจะขึ้นได้ต่อนะครับ pattern ก่อนหน้ามันน่าจะประมาณนี้ ยก low นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังวิ่งมาทางนี้อยู่ นะครับ ใน detail ลองๆเนี่ยอาจจะมี ย่อลงมานะ แบบนี้ นะครับ แต่ว่าคาดว่าจะย่อก็จะขึ้นไปต่อนะ ถ้าขึ้นไปต่อก็น่าจะไปได้แถวแถวประมาณ 28 30นะครับ ทีนี้ไอ้ย่อเนี่ย เมื่อกี้เราวัดแบบนี้คร่าวๆลงมานะ คือถ้ายังไม่ผ่าน25คิดว่าจะย่อมาก่อนทีนี้แนวย่อ ถ้าลึกหน่อยก็จะอยู่ประมาณสัก09นะ 2,409 นะครับ ถ้าลึกกว่านั้นอาจจะอยู่ประมาณสัก07นะครับ ถ้าลงมาโซนนี้ยังพอ buy ได้ครับ Stop loss จะลึกนิดนึงนะเพราะว่าเรามาไล่ buy ตรงนี้นะครับจริงๆมันต้อง SL ลึกกว่านี้เลย นะครับ ถ้าใครจะเข้าตรงตำแหน่งเนี้ยก็ stop loss เนี่ยเอาเท่าที่รับได้แล้วกันนะถ้ามันหลุดศูนย์ ถ้ากรณีหลุดประมาณ 2,400 ถ้วนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้อง stop loss ถ้างั้นเราเอาถ้าคนจะ buy ใหม่นะ SL 00 ไปเลยครับต่ำกว่า 00 นะครับแต่ว่าถ้าใคร buy มาเมื่อกลางวันแล้วเนี่ยนะครับ stop loss อาจจะเป็นตรงนี้ ประมาณ 2380 เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะ buy ตรงนี้เราไปถือในต้นเราจะมา buy ในต้นทุนที่ไม่ได้เปรียบเนี่ย ก็อาจจะต้อง stop loss ใกล้กว่าชาวบ้านเขานะ นะครับแล้วก็ TP เดี๋ยวนะ TP ก็ทางนี้ นะครับอันนี้เป็น high ถัดมาเนาะ นะครับ Fibo ตัวนี้มันลบไปก็เอาออกไปนะครับ อันนี้ถ้ามันบังตัวเลขก็ถ่างออกไป นะครับ XAU นะ Time frame 1 ชั่วโมง นะครับคืนนี้เรามีข่าวนะครับ 19:15 จนถึง 21:00 นะครับเดี๋ยวเราอัปเดตไปทีละค่าแล้วกัน นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ XAU นะครับ ถ้าย่อนะ ไม่หลุด นะครับ2407นะครับ คาดว่ายังมองเป็นย่อนะ2425บวกนะครับ คนไม่มีสถานะนะครับ รอดูนะใกล้ๆ ข่าว 19:15 ก่อนนะครับ คนถือหน้าบายนะ ต่ำกว่านะครับ2407ถือดูก่อนครับ นะครับคือประเด็นเนี่ย sentiment ผมว่าเกี่ยวกับของผู้นำฮามาสส่วนหนึ่งนะแล้วก็ตลาดอเมริกายังไม่สะท้อนไปไอ้ที่สะท้อนเนี่ยเป็นตลาดของยุโรป กับออสเตรเลียภาคเช้า นะครับก็ไม่แน่คืนนี้ถ้าย่อไม่มากนะครับมันจะขึ้นต่อนะ ไอเดีย XAU ภาคค่ำสวัสดีครับ